พันตำรวจเอกกสินธรรมรงศรีสกุลผู้กำกับการอำเภอเมืองปราจีนบุรีนายนรเศรษฐ์ศรีตะพัฒโสนายอำเภอเมืองปราจีนบุรีพร้อมด้วยกำลังจากฝ่ายปกครองอำเภอเมืองปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีได้ร่วมกันตรวจจุดตรวจจุดสกัดบริเวณถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามหน้าตลาดประชารัฐหนองชะอมตำบลโคกไม้ลายเพื่อเป็นการเฝ้าระวังสังเกตผู้ที่จะเดินทางและพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการตั้งจุดตรวจดังกล่าวได้มีการตรวจคัดกรองโดยวัดด้วยเครื่องมือวัดไข้เมื่อวัดไข้ผ่านแล้วจึงได้ทำการลงบันทึกประวัติการเดินทางตั้งแต่การเดินทางจากที่ใดและจะต้องเดินทางไปที่ไหนพร้อมทั้งลงบันทึกหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและสวมหน้ากากอนามัยเกือบทุกคน